บทที่ 7 แม้จะเป็นการจากบ้านมาเพียงไม่กี่วันก็ตาม แต่เป็นการจากมาอย่างกระทันหัน ในเวลาที่ผู้อุปการะคุ้มครองประหนึ่งบิดาบังเกิดเกล้า ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วย ประกอบกับเป็นการจากที่อยู่เป็นครั้งแรกในชีวิต ทำให้วรุณยุพาร้องไห้เสียพอแรง เมื่อประหวาเข้าไปคุกเข่ากอดปลัดอำเภอวัลลภไว้ ร้องเสียจนอิ่มตัว ในที่สุดปลัดวัลลภก็พูดขึ้นก่อนว่า พ่อเสียใจมาก เมื่อกลับมาจากท้องที่แล้ว รู้เรื่องว่าหนูมากรุงเทพ ทำไมไม่รอให้พ่อกลับมาก่อน เรื่องมันเป็นยังไง ลองเล่าให้พ่อฟังตามความจริงสิ วรุณยุพาเช็ดน้ำตาและน้ำมูกด้วยชายเสื้อนอกของเธอเอง จนปลัดวัลลภรีบควักผ้าเช็ดหน้าออกส่งให้ และเมื่อได้จัดการทำน้ำตาให้แห้งแล้ว วรุณยุพาก็เล่าความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ตั้งแต่ออกเดินทางจากบ้านมา จนถึงการที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านนี้ ตลอดจนการได้รับความกรุณาจากคุณหญิง พร้อมกับขอร้องบิดาว่า ที่หนูเล่าให้คุณพ่อฟังนี่เป็นความจริงทั้งหมด แต่คุณพ่ออย่าไปเอะอะกับอาวนีเขาเลยนะคะ เพราะใจของหนูเองก็อยากมาอยู่แล้ว หนูคิดว่าลำบากยังไงหนูก็ยอม หนูไม่อยากอยู่ที่บ้านรวมกับคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่แม่ยุพา น้ำตาของเธอเอ่อออกมาอีก พ่อรู้ดีและเคยคิดจะส่งหนูมาอยู่กรุงเทพ พ่อยังนึกไม่ได้ว่าจะยกหนูให้อยู่กับใคร จึงจะปลอดภัยในกรุงเทพ มีภัยอันตรายมากมายสำหรับเด็กสาวๆ พ่อไม่รู้จักใคร พอที่จะฝากฝังหนูไว้กับเขาได้ ถ้าจะให้อยู่หอพักก็ต้องใช้เงิน เราไม่มีเงินพอ ฐานะปลัดอำเภออย่างพ่อ หนูก็รู้ว่าพ่อมีเงินเดือนน้อย หนูอาจจะเสียใจว่าพ่อไม่รัก ว่าพ่อทอดทิ้ง หนูไม่เสียใจหรอกค่ะ เพราะเรื่องนั้นหนูรู้ดี แต่หนูเคยอยู่กับคุณแม่ยุพาอย่างลูกของคุณแม่คนหนึ่ง ครั้นมาถึงอาวนี หนูต้องอยู่อย่างคนใช้ คนใช้ยังได้เงินเดือนสมกับค่าแรง นี่หนูไม่ได้เงินเดือนเลย ผ้านุ่งเสื้อ เกือบไม่มีจะให้ใส่ หนูจะบอกคุณพ่อหนูก็ไม่กล้า เพราะถ้าหนูรักพ่อถ้าคุณพ่อรักอาวนีมากกว่าหนู หนูก็เป็นไอ้หรืออีจูไปเท่านั้น หนูจึงอยากมากรุงเทพมาก คุณพ่ออย่ากลับไปดุอาวนีเขานะคะ คุณพ่อ วัลลภพยักหน้ารับเศร้าๆเมื่อได้ยินเด็กสาวพูดเท้าความถึงภรรยาเดิมเป็นการเปรียบเทียบ ทุกอย่างเขารู้อยู่เต็มอก แต่ปากเหมือนมีน้ำท่วมเต็มล้นพูดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะความปราณีของเขาที่ให้แก่ลูกเลี้ยงบางครั้งกลับกลายเป็นภัยมืดซึ่งเขาไม่อยากให้เด็กรู้ วณีพูดกระแนะกระแหนเปรียบเปรยเป็นทำนองชู้สาวซึ่งเขาไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ ถ้าหนูตกทุกข์ได้ยากพ่อก็จะต้องเอาเรื่องเอาราวกับเขาบ้าง แต่หนูก็มาอยู่ที่นี่ เขาเหลียวดูรอบๆบริเวณบ้านเท่าที่จะเห็นได้จากสายตา แสดงว่าท่านเจ้าของบ้านเป็นคนมีเงินมียศศักดิ์ และรู้สึกว่าจะเป็นคนใจดีมีความเมตตากรุณาพ่อก็หายห่วงจะไม่ไปดุไปว่าเขาหรอก หันกลับมามองตาวรุณยุพา หนูก็เหมือน กัน จงคิดเสียว่าเพราะเขาปองร้ายเราจึงมาสบายถ้ารอพึ่งสติปัญญาของพ่อหนูก็คงดักดานอยู่กับบ้านไม่มีวันจะได้เล่าเรียน คุณผู้หญิงท่านพูดกับคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ เงยหน้าถามขึ้นเบาๆท่านบอกกับหนูว่าอยากให้คุณพ่อมาพบท่านเพื่อจะได้ให้มันเป็นหลักฐานว่าผู้ปกครองยินยอมอนุญาตให้หนูอยู่กับท่านได้ ท่านว่าคุณพ่อเป็นปลัดอำเภอเดี๋ยวไปแจ้งความว่าหนูหายไปและสงสัยว่าจะถูกหลอกลวงชักนำไปอย่างที่ท่านเคยพบเคยอ่านในหนังสือพิมพ์ วัลลภพยักหน้า เมื่อกี้ท่านก็บอกกับพ่ออย่างนั้นเพราะคุณนายราตรีตั้งต้นไว้ไม่ดีท่านเกรงจะมีเรื่องให้พ่อเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมอบอำนาจให้ท่านเป็นผู้ปกครองดูแลและเลี้ยงดูแต่ผู้เดียวและจะมาเรียกหนูคืนไปไม่ได้จนกว่าหนูจะมีอายุครบ21 ปีแล้ว ทำไมท่านต้องให้พ่อทำอย่างนั้นด้วยท่านบอกกับหนูว่าท่านอยากรู้ว่าหนูลูกใครกันแน่เพราะหนูบอกท่านว่าหนูไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ของหนูจริงๆเมื่อพูดถึงชาติกำเนิดของตนวรุณยุพาหน้าสลดนิดหน่อย ไม่มากนัก ท่านจะรู้ไปทำไมก็ไม่รู้ตัวหนูเองหนูยังไม่อยากรู้เลยว่าใครเป็นพ่อแม่จริงๆของหนู จริงๆนะคะรู้แต่ว่าคุณพ่อปลัดกับคุณแม่ยุพาเลี้ยงหนูมาก็พอแล้ว ปลัดอำเภอผู้อุปการะมีสีหน้าผะอืดผะอมเมื่อได้ยินคำพูดอันเป็นทำนองขวานผ่าซากของเด็กสาว บางทีมันก็จะเป็นสำหรับคนที่เขาจะเลี้ยงดูเราต่อไปข้างหน้า เหมือนกันอย่างที่คุณหญิงท่านพูดของท่านก็ถูก ลูกเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข เผ่าพันธุ์ของพ่อแม่ พ่อแม่ดีไม่เป็นคนเสเพลไม่เป็นโจรผู้ร้าย ถึงลูกก็คงจะไม่ทำให้คนเลี้ยงดูร้อนใจ ไม่งั้นเขาจะมีสุภาษิตหรือว่า เอาลูกเสือลูกจระเข้มาเลี้ยง เสียเงินเสียเวลา เสียกำลังใจ โตขึ้นมันก็เนรคุณ หรือหาแต่ความเดือดร้อนมาให้ไม่หยุด แล้วอย่างหนูนี่ คุณพ่อคิดไหมคะ ว่าหนูจะทำให้คนที่เลี้ยงดูหนูต้องเดือดร้อนใจ วรุณยุพาถามเบาๆ เรื่องข้างหน้าไม่มีใครรู้ได้ พ่อก็บอกไม่ถูก เพราะเด็กบางคนพ่อแม่ดีมีตระกูล แต่ลูกไม่ได้ความก็มีเหมือนกัน ทั้งนี้มันขึ้นอยู่ที่คน ทั้งนี้มันอยู่ที่คนอยู่ที่โชคชะตาของแต่ละคน วรุณยุพานิ่งอั้นไปเป็นครู่ก่อนจะถามว่า แล้วหนูนี่ลูกใครล่ะคะ พ่อได้รับปากกับแม่บังเกิดเกล้าของหนูแล้วว่า จะไม่บอกให้หนูรู้ว่าพ่อและแม่จริงๆของหนูคือใคร จนกว่า จนกว่า จนกว่าอะไรคะ จนกว่าหนูจะปกครองตัวเองได้ แล้วเมื่อไหร่หนูจะปกครองตัวเองได้ ทำไมแม่หนูจะต้องสั่งอย่างนั้น พ่อก็ไม่รู้ แต่พอจะบอกกับหนูได้ว่า ทั้งพ่อและแม่ของหนูเป็นคนดี ไม่เคยมีสันดานเป็นโจรผู้ร้าย เท่านั้นก็คงพอใช่ไหม หนูเองก็พูดอยู่เมื่อกี้ว่า หนูไม่อยากรู้เหมือนกันว่า ใครเป็นพ่อแม่ของหนู ใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ บางทีหนูคิดว่า พ่อแม่หนูอาจไม่ใช่คนดีนัก และหนูก็อาจจะเสียใจที่มีพ่อแม่ไม่ดี หนูเคยอ่านพบในหนังสือพิมพ์ว่า ผัวหรือเมียโกรธทะเลาะกัน เลยฆ่ากัน พ่อก็ตายแม่ก็ตาย เลยทิ้งลูกตาดำๆไว้คนเดียว เด็กคนนั้นอาจเป็นหนูก็ได้ ใช่ไหมคะ คุณพ่อเป็นปลัดอำเภอ ไปเจอข้าเลยเอามาไปเจอเข้า เลยเอามาเลี้ยง ปลัดอำเภอยิ้ม เปล่า มันไม่ใช่อย่างนั้น แม่และพ่อของหนูยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองคน เมื่อพลั้งไปแล้วก็ใจหายวาบ หน้าซีด ไม่สบายใจ วรุณยุพาหัวเราะ อยู่ทั้งสองคน ก็แปลกดี แต่เท่ากับตายไปแล้วสำหรับหนู เพราะหนูอายุจนป่านนี้แล้ว พ่อกับแม่ก็ยังไม่เคยสนใจใยดีหนูเลย นี่แหละ หนูจึงไม่อยากรู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่หนู หนูรู้แล้ว เจ็บใจเปล่าๆ คนที่เกลียดพ่อเกลียดแม่นี่ บาปมากใช่ไหมคะ หน้าเศร้าหมอง วัลลภตอบว่า ใช่ ถึงพ่อแม่จะเป็นคนไม่สู้ดีอย่างไร ลูกก็ต้องเคารพนับถือเสมอ เพราะว่าเขาเป็นคนให้กำเนิดแก่เรา หนูอยากจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนางอะไรที่เกิดจากปล้องไม้ไผ่ วรุณยุพาเงยหน้าขึ้น บอกบิดาเลี้ยง ในสายตาแสดงความขมขื่น ได้ชัด เอาไว้ให้หนูปกครองตัวเองได้จึงค่อยบอก คงจะกลัวว่าจะต้องเสียเงินเสียทองชุบเลี้ยงหนูอีกกระมัง แล้วคุณพ่อก็ยอม คุณพ่อเลี้ยงหนูมาจนโต พ่อเลี้ยงตัวเองได้ ถ้าหนูรู้ว่า ใครเป็นพ่อแม่ หนูก็ไปอยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงของหนู แล้วคุณพ่อล่ะ จะไม่เสียเปรียบหรือคะ ทำอย่างนี้เห็นแก่ตัวจริง ปลัดวัลลภมีสีหน้ายากจะอธิบายได้ พ่อเลี้ยงหนูมาเพราะสงสาร ไม่ได้คิดถึงเรื่องเสียเปรียบและได้เปรียบอะไรเลย พ่อและแม่ของหนูจริงๆ ก็คงจะเช่นเดียวกัน เพราะเขาอยู่ในฐานะลำบากที่จะเลี้ยงดูลูกไม่ได้ หนูอย่าคิดอะไรให้มากเลย เขาตัดบท จงเสียสละ พยายาม เอาใหม่นะ เขาตัดบท จงอุตสาหะ พยายามทำความดีให้คุณหญิงท่านรักใคร่และไว้ใจ ถ้าไม่มีลูกมีแต่หลานชาย ท่านบอกกับพ่อเมื่อกี้นี้ เคยเลี้ยงเด็กมามาก แต่เลี้ยงได้ขนาดเอาไว้ใช้งาน พอจะยกให้เขามีดี พอจะยกย่องให้เขาดี ก็มีอันเป็นไป พ่อแม่เอากลับไปเสียบ้าง หนีตามผู้ชายไปก็มี มิหนำซ้ำยังขโมยเครื่องเพชรไปอีก พ่อก็ได้ฝากฝังลูกไว้กับท่านแล้ว อุตส่าห์อยู่กับท่านไป คิดถึงพ่อก็จดหมายไปถึงพ่อที่ว่าการอำเภอก็แล้วกัน ถ้าพ่อมากรุงเทพก็จะมาแวะเยี่ยม เขาพูดพลางสั่งเสียพลาง ควักกระเป๋าเอาเงินใบละ100ซึ่งมีอยู่ใบเดียวกับเศษเงินอีกเล็กน้อย เอา นี่เงิน ติดตัวไว้ใช้ พ่อมีมาเท่านี้ เหลืออีก30กว่าๆพอค่ารถกลับบ้าน ถ้าไม่สบายใจไม่อยากอยู่ จงลาท่านกลับไปหาพ่อ อย่าหนีไปอยู่ที่อื่นเป็นอันขาด จำไว้ เงินนี่เก็บเอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน คุณพ่อเอาไปเถอะค่ะ หนูไม่ต้องใช้เงิน หนูจะไม่ไปจากที่นี่ จนกว่า มีคนในบ้านคนหนึ่งค่ะ เขาดูถูกหนู ว่าน้ำหน้าอย่างหนูนี่เหรอจะเป็นอย่างคุณสบาย หนูเจ็บใจนัก หนูจะต้องอยู่ให้ได้ ใครชื่อคุณสบาย วัลลภถาม คนที่เคยอยู่กับคุณหญิงเก่าแก่นะสิคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาแต่งงานไปแล้ว ไปเมืองนอก คุณหญิงรักเขามาก ก็ดี ในการที่เรามุมานะ จะทำตัวให้เหมือนคนที่ดี แต่อย่ามุมานะไปในทางที่ผิด คนที่เขาดูถูกเรา บางทีคำพูดของเขาก็ช่วยทำให้เรามุ่งมั่น พยายาม บากบั่นไปจนสำเร็จ พ่อขอเตือนหนู เรื่องปากคอ อย่าให้มันจัดจ้านนัก คุณหญิงบอกว่าพอแม่หนูปากจัดมาก คุณหญิงบอกพ่อว่าหนูปากจัดมาก ทะเลาะกับคนในบ้านบ่อยๆ ก็คนในบ้านเขามาหาเรื่องกับหนูนี่คะ วรุณยุพาเถียง คุณพ่อเอาเงินไปเถอะค่ะ หนูไม่ต้องใช้เงิน เอาไว้เผื่อใช้เสื้อผ้า ไม่ต้องหรอกค่ะ หนูมีขาดหนูก็ใส่ขาด ท่านรำคาญท่านคงหาให้หนูใส่ใหม่เอง พ่อเอาเงินนี่เก็บไว้ซื้อของกลับไปบ้านฝากน้องดีกว่า หนูรักน้อง ถึงจะเป็นน้องที่เกิดจากอาวนี หนูก็รัก เพราะเป็นลูกคุณพ่อ หนูเคยช่วยเลี้ยง หนูมาอยู่นี่แล้วก็คิดถึง คุณพ่อซื้อขนมไปฝากน้องมากๆนะคะ วัลลภตื้นตันใจในคำพูดของเด็กสาวที่เขากับภรรยาเก่าช่วยกันชุบเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะ แรกคิดถึงกับน้ำตาคลอ เมื่อหนูไม่ยอม พ่อก็จะเอาซื้อของไปฝาก คงหมดธุระแล้ว พ่อจะกลับแล้วนะ ถ้ากลับรถเย็นทัน พ่อก็จะกลับเลย ไม่ค้างคืน ที่พ่อสั่งและแนะนำอย่าลืม สั่งเสียแนะนำลูกบุญธรรมอีกสักครู่ ปลัดอำเภอวัลลภก็ลากลับไปจากบ้านพวงแข โดยมีวรุณยุพาตามออกมาส่งถึงประตูบ้าน เธอมองแลตามพ่อจนแท็กซี่ที่พ่อนั่งแล่นหายพ้นไปจากปากซอย รู้สึกใจหาย และน้ำตาไหลอีกครั้ง เพราะเธอกับบิดาเลี้ยงมีบุญอุปถัมภ์ค้ำจุนกัน เพียงแค่นี้เอง หลังจากเขาได้ให้เมตตากรุณาเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ ซึ่งในเรื่องนี้พ่อแม่ของเธออันแท้จริงก็หาได้มีส่วนลำบากยากเย็นเลี้ยงดูเธอมาไม่ ดูช่างเป็นคนใจดำและเห็นแก่ตัวเสียจริง เดินเช็ดน้ำตาป้อยๆกลับเข้าไปข้างใน เด็กหญิงแจ๋วหรือในยะหนึ่งจรูนศรียืนคอยพยักชะเยิดพเยิดบอกว่า ท่านให้หา แล้วก็ถามว่า ผู้ชายคนเมื่อกี้นั่นพ่อเหรอ วรุณยุพาไม่ตอบเดินเลี่ยงเข้าไปข้างในเพื่อขอพบคุณหญิงตามที่แจ๋วบอก คุณหญิงอยู่ในห้องเก่าอันเป็นห้องสำราญของท่าน เมื่อวรุณเข้าไปนั่งพับเพียบเรียบร้อยถามท่านว่า ท่านถามว่า พ่อไปแล้วเหรอ เจ้าค่ะ วรุณยุพาตอบน้ำตาไหลซึมอีกต้องก้มหน้าลงเสียเพื่อมิให้ใครเห็น ฉันได้พูดกับพ่อของวรุณเรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วรุณยุพาเป็นเด็กที่อยู่ในความอุปการะของฉันแต่คนเดียวโดยความเห็นชอบและยินยอมของผู้ปกครอง พรุ่งนี้ฉันนัดให้คุณสุภาพมาสมทบฉันที่นี่เวลาบ่าย 3 โมง ฉันจะถามเขา เรื่องโรงเรียน แล้วก็ตั้งแต่นี้วันต้นไป วรุณยุพากินข้าวเช้าและทำงานส่วนตัวแล้วต้องมาคอยรับใช้อยู่ใกล้ๆฉันเพื่อจะหยิบโน่นหยิบนี่และเข้าใจงานดีขึ้น จนกว่าจะต้องไปโรงเรียนจำไว้นะ เจ้าค่ะ นั่นร้องไห้เหรอ ร้องไห้ไปทำไมกัน ท่านทำหน้าแปลกใจเมื่อเห็นวรุณยุพาร้องไห้ อยากกลับบ้าน ไม่อยากอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เปล่าค่ะ เปล่าแล้วร้องไห้ทำไม คุณหญิงมองอย่างพิศวง คิดถึงพ่อเจ้าค่ะ คุณหญิงพวงแขเมินสายตาจากวรุณยุพาเนื่องจากมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นในใจจากการพบปะกับปลัดอำเภอวัลลภ ท่านได้ทราบความจริงในเรื่องชาติกำเนิดของวรุณยุพาโดยละเอียดถี่ถ้วน และไม่ปิดบัง ความปรารถนาของวัลลภนั้นมีมานานแล้วตั้งแต่ยุพาเข้าถึงแก่กรรมและเขาแต่งงานใหม่กับวณี เขาเรียนท่านอย่างจริงใจที่จะให้วรุณยุพาเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพแต่หาผู้ปกครองไม่เหมาะสม บัดนี้เขารู้สึกปีติยินดีอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าท่านมีความกรุณาจะชุบเลี้ยงเด็กสาววรุณ เขายินดีมอบไว้ให้ด้วยเต็มใจเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ขอรับกลับคืนไปเป็นอันขาด พร้อมกันนั้นเขาก็มอบหลักฐานการเกิดของเด็กที่เขาและภรรยาเดิมช่วยกันเลี้ยงดูมา ตั้งแต่เยาว์วัยซึ่งเขานำเอาติดตัวมาด้วยไว้ให้แก่ท่านเก็บรักษาเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่เด็กในวันข้างหน้า วัลลภเรียนท่านด้วยใบหน้าเศร้าหมองว่า ทุกวันนี้โจรผู้ร้ายชุกชุม กระผมเป็นคนของรัฐต้องออกไปติดตามคอยจับกุมโจรผู้ร้ายร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสมอ อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ผมต้องประสบเคราะห์หามยามร้ายเสียชีวิตไปเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ความลับที่ผมได้เก็บงำไว้ก็จะสูญสิ้นไปด้วย วรุณก็จะไม่มีโอกาสทราบได้ว่าใครเป็นผู้ให้กำเนิดของเขา จริง ท่านพลอยเห็นด้วย การเกิดการตายไม่มีอะไรแน่ เอาเถอะ ฉันรับรองว่าจะเก็บรักษาความลับสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เขาเอง แต่ใครจะตายก่อนใครก็ไม่รู้นะ ถ้าฉันตายก่อน คุณปลัดก็กลับมาเอาคืนไปก็แล้วกัน วรุณยุพารู้ดีว่าปลัดอำเภอวัลลภมิใช่บิดาอันแท้จริงของเธอ แต่ความใกล้ชิดอุ้มชูเลี้ยงดูเหมือนพ่อลูกกันแท้ๆทำให้เธอมีการคิดถึงอาลัยเมื่อคราวต้องแยกจากกัน คุณหญิงมีความรู้สึกเข้าถึงจิตใจของเขาทั้งสองได้ดี จากการบอกเล่าของวัลลภท่านแซงพูดว่า คิดถึงพ่อจะกลับไปอยู่กับพ่ออีกกระมัง ไม่กลับเจ้าค่ะ หนู เอ้ย ดิฉันจะอยู่กับท่านที่นี่ จนกว่าท่านจะไล่หนูไป ไม่ให้อยู่นั่นแหละเจ้าค่ะ กลับไปก็อายเขา เพราะหนู ดิฉันอวดกับเขาไว้ไปทั่วหมด ว่าจะได้มาเรียนหนังสือ คุณหญิงมองดูดวงตาและใบหน้าที่แสดงความเด็ดเดี่ยว ประกอบกับคำเจรจา วัลลภชี้แจงลักษณะนิสัยของลูกเลี้ยงเขาไว้ว่า กับกระผม เขาดูเป็นเด็กว่าง่าย แต่กับคนอื่นบางครั้งดื้อรั้น ถ้าบังคับหัวเดียวเด็ดขาดเป็นไม่ยอม ถ้าใช้วิธีอ่อน เด็กคนนี้จะน่ารักมาก นอกจากนี้ยังมีสิ่งบกพร่องอีกหลายอย่าง ซึ่งกระผมยอมรับว่าเป็นความผิดของกระผมเองที่ไม่ได้อบรม ก็น่าจะเป็นจริงดังนั้น เสืออยู่ในป่าเขายังเอามาฝึกมาสอนให้เชื่องฉันใด นี่เป็นคนแท้ๆ ทำไมเราจะฝึกสอนไม่ได้ ท่านคิดก่อนจะให้วรุณยุพาออกไปจากห้องได้ และเมื่อออกจากห้องนั้นไปแล้ว เด็กสาวก็รีบเดินลงไปที่ครัว มีคนคนเดียวที่ยินดีจะตอบคำถามของเธอ คนนั้นคือยายปิ่นแม่ครัว เธอถามแกว่า คนที่ชื่อสมภพน่ะ ใครกันจ๊ะยาย คุณสมภพเป็นลูกคุณหลวงคดี คุณหลวงคดีเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของเจ้าคุณที่เสีย เป็นผู้พิพากษา แกตายมานานแล้ว ทีนี้คุณสมภพ ลูกก็รับทำงานแทน แกเป็นหมอความ ทำไมเหรอ ยายปิ่นย้อนถาม เปล่าจ้ะได้ยินท่านออกชื่อก็เลยอยากรู้ว่าเขาเป็นใครเท่านั้น วรุณยุพาตอบไม่ตรงกับความจริงนักเพราะอะไรตัวเธอเองก็ตอบไม่ถูกเขาจะแนะนำคุณหญิงอย่างไรบ้างในการศึกษาเล่าเรียนของเธอถ้าเขาเป็นคนขัดลาภ เธอก็น่าจะเอาอาภัพวาสนาต่อไป เหมือนครั้งที่คุณพ่อประหลัดจะให้เธอเรียนมัธยมปีที่6ต่อไปให้จบ อาวนีก็ขัดน้องท้องแก่ อาวนีก็ขัด เอาใหม่นะอาวนีก็ขัดและคัดค้านว่า เด็กผู้หญิงจะเรียนไปทำไมมากคุณพี่ก็ทราบแล้วว่าน้องท้องแก่อุ้ยอ้าย คนใช้ก็ไม่มีวรุณจะได้ช่วยถูบ้านกวาดบ้านไปตลาดเป็นหูเป็นตาแทน แล้วนายสมภพคนนี้เกิดมีความคิดเห็นในทำนองกันท่าไม่ต้องการให้ใครได้ดี วรุณยุพาก็คงไม่มีเป็นทางอย่างเป็นอย่างคุณสบาย นี่เป็นเรื่องที่เด็กสาววิตกเสียหนักหนาจนกระทั่งนายสมภพถูกเรียกให้มาพบคุณหญิงพวงแข ในวันรุ่งขึ้นเวลาบ่าย 3 โมง จบบทที่ 7